สวัสดีน้องเอ็ก
สวัสดีพี่ครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านด้วยครับผม
วันนี้เย็นมากเลยเนอะ
ถูกต้องครับพี่
วันนี้รถเข้ามาสี่คัน
ใช่แล้ว
ออกตัวเลย เอฟ ซี เพิ่งโกรธนะ
จ้ะ
เรามีของดีๆมาฝากกันเลย
ใช่พี่
เราอยู่หลังเต็นท์นะครับสถานที่ตั้งเราอยู่ไหนน้องเอ็ก
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่ตรงสองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพี่พระรามสองมาเจอเราได้ครับผม
เอฟ ซี อย่าโกรธกันนะ
ครับพี่
วันนี้เรามีอะไรมาอวด เอฟ ซี กันน้องเอ็ก
วันนี้เรามีเป็น Chev Sonic LTZ ปี สองพันสิบสาม ออโต้มือเดียวป้ายแดงครับพี่พี
Top สุดเลยนะ
ถูกต้อง
ครั้งที่แล้วเราขายสีขาวไปแล้วนะครับเป็นเกรด
ใช่แล้ว
เอ็ม ที เราส่งไปแล้วที่บุรีรัมย์
ใช่
นะครับผมมาดูคันนี้กันดีกว่าเพื่อนๆ Chev Sonic มือเดียวป้ายแดง
ครับผม
ไมล์เท่าไหร่รู้ไหมน้องเอ็ก
เท่าไหร่ครับพี่พี
หกหมื่นโลเพื่อนๆ
ตายแล้วตายแล้ว
บอกเลยว่าสวยอย่างมากๆออโต้นะครับแล้วก็รถพร้อมใช้สุดๆเลยนะ
ใช่ ว้าว
อย่าโกรธกันนะมืดแล้วนะเพื่อนๆดู body ไปก่อนแต่รถสวยจริงนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำไม่เคยติดแก๊สด้วย รถน้ำมันล้วนดูซะก่อน LTZ นะจ๊ะจุบุ ยางแหลมยางแหลมแหลมบอกเลยสวยสุดๆบอกเลยเพื่อนๆดูฉากนี้ซะก่อนเห็นไหม โอ้โหดูภายในก่อน
มืดแล้ว
สวยมากๆนะครับสตาร์ทเครื่องเลยตัวนี้เป็น multifunction ด้วยนะเห็นไหมสตาร์ททีเดียวติด โอ้แต่เห็นอยู่เนอะยังพอได้นะ LTZ จะเป็นสีส้มนะเพื่อนๆพวงมาลัยเป็น multifunction เห็นไหม สามารถปรับเสียงนุ่มตรงนี้ได้
volume ครับพี่
ขอบคุณครับ
เนี่ย
มีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับ
ในตัวเลยครับพี่
แล้วก็ฟอนต์สวยด้วยเห็นไหม
ถูกต้อง
เกียวโต้ดูซะก่อนนี่ หกหมื่นโล ได้วิ่งหรือเปล่าที่ว่าน้ำตาจะไหล
สัมผัสพื้นบ้างไหม
ไปฝั่งนู้นกัน แผงประตูสวยสะอาดสีส้มเพื่อนๆนะดูซะก่อนเห็นไหม
ครับผม
นี่ ฟอนต์ก็สวยเห็นไหมครับ หัวเกียร์สวย
ที่วางแขนแก้ว
พนักแขนได้อยู่เบาะหนังไม่มีขาดไม่มีอะไรเพื่อนๆไปเร็วนิดนึงดีกว่าไม่ทันแล้วสองแถวยังไง แผงประตูหลังสวยท้ายสวยสวยมองไม่เห็นแล้วโอเคเข้าใจแล้วกัน มีไล่ฝ้าอยู่ดูท้ายซะก่อนเห็นไหมดูนี่เราเลี้ยวไปปะเนี่ย นึกว่ารายการ
จะจะครับผม
ล่าท้าผีปะเนี่ยได้อยู่นะนี่ท้ายเฉยเดิมอ่ะดูห้องท้ายหน่อยน้องลัง
ครับพี่
โอ้คนละเครื่องสองเครื่องเลย
ครับผม
ให้ เอฟ ซี ดูความจริงใจของเราเปิดหน่อย ห้องหลังนี่สะอาดบ้างนะเพื่อนๆดูสิเห็นไหม
ตายเถอะ
ยางอลงอะไรดูดิยังอยู่ครบเลยอะ เห็นไหมเนี่ย สุดยอดจริงๆเบื้องหลังทีมงานไฟฉายสองเครื่อง อย่าโกรธกันนะจ้าเพื่อนๆแต่รถสวยจริงนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำปีสิบสามมือเดียวป้ายแดงหกหมื่นโลเพื่อนๆคันนี้บอกเลยว่าไม่แพงต้องรีบเลยคุ้มจัดๆเอาขอไฟทีนึงหน้าห้องเครื่องหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาดูพร้อมกันนะครับ นี่เห็นไหมคาหน้าสวยสะอาด โหน้องเอ็กซ์นี่ใช้ได้เลยเนี่ยลูกนี้ลูกนี้พี่ให้ส่องไฟตั้งนานนะ
ครับพี่ เต็มที่ ครับผม
คาหน้าเห็นไหมเพื่อนๆสวยสะอาดเลยเห็นไหมครับนี่
จับทุกมุมมองครับพี่
บอกเลยสวยกิ๊บกิ๊บดูห้องเครื่องซะก่อน นี่ เอ บี เอส นะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับ เห็นไหมโอ้โห ฝาเครื่องสวยสะอาด ดูไม่มีคราบขี้ตะไคร่เลย
อ่ะให้ครับพี่
เอานะสวยแล้วกัน
ครับผม
โอ้โห สุดยอดจริง น้องเอ็กซ์สุดยอดทีมงาน เชฟโรเลตนะครับผม Sonic ปี สองพันสิบสาม Auto มือเดียวป้ายแดง หกหมื่น โล ดูสันประตูดิ
Top สุดครับพี่พี แอล ที แซด
อย่างสวยเลย
หายแล้ว
คันนี้เท่าไหร่ดีน้องเอ็กซ์
คันนี้ก็จัดไปเบาให้พี่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทพอครับผม
เฮ้ยกล้องสั่นไม่ได้เลย นี่ผิดราคาปะเนี่ย
ไม่ผิดครับพี่ อันนี้
เกียร์ธรรมดาแล้วขายแสนต้นนะ
ถูกต้อง
เอฟซีเลยนะ
อันนี้เราจัดให้ เอฟ ซี พี่เชฟโรเลตจัดให้จัดให้
อ่ะหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามเก้าจัดไปอย่าให้เสีย
ครับพี่ จัดไปครับผม
ต้องรีบเลยนะจ๊ะราคานี้มีมาไม่บ่อย
ไป ถูกต้อง
หกหมื่นโล พีสาม
ใช่
มือเดียวป้ายแดง
ใช่แล้ว ลาไปก่อนครับพี่
สวัสดีครับ